กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจังหวัดเชียงราย ขับเคลื่อนยุติมะเร็งปากมดลูกในสตรีไทยในจังหวัดเชียงราย นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดงาน Kick off การดูแลสุขภาพสตรีไทยด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ ฮ่วมแฮงร่วมใจ๋ ดูแลแม่ญิงเจียงฮาย หยุดมะเร็งปากมดลูก อบรมเชิงปฏิบัติการรณรงค์การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในจังหวัดเชียงราย โดยความร่วมมือ อปจ.เชียงราย กาชาดจังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และ สปสช.โดยมีนายแพทย์วัชรพงษ์ คำล่า รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และนายเจตวันแต่ง ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ หนึ่งทับหนึ่ง เชียงรายเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีการบรรยายทางวิชาการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูก การป้องกันและการตรวจคัดกรอง การสาธิตการใช้ชุดเก็บตัวอย่าง และลงมือฝึกปฏิบัติจริง การใช้ชุดเก็บตัวอย่าง รวมถึงหน่วยบริการสาธารณสุข ให้บริการตรวจจริงภายในงาน เพื่อสร้างประสบการณ์ตรง แก่เจ้าหน้าที่รพสตและอสม ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการขยายผลไปยังชุมชนทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย